องที่หนูคิด เพราะว่าตัวมันเดียวกัน
ค่ะ
มันเป็นตัวเดียวกันมันก็เลยเอามาวางได้เลย แล้วก็เอาตัว ยกกำลังเนี่ยมาลบกันค่ะ
อ่า แล้วสุดท้ายคำตอบเดี่ยวๆหนูตอบอะไรคะ
ขอขอเปลี่ยนเป็นสองกำลังศูนย์ได้ไหมคะ
ได้เท่าไหร่คะ
สองกำลังศูนย์ค่ะ
อ่าแล้วสองกำลังศูนย์ในในในนิยามเราว่าไงลูก
ก็คือสอง ก็คือสอง เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
อืมคุณที่ว่าพรมาช่วยละ ได้อะไรคะ
หนึ่งนะครับ
อ่าเพราะทั้งทั้งโลกบนนี้เลยลูกอะไรก็แล้วแต่กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ
ค่าเท่ากับหนึ่งโอ้
เออเห็นไหม
ลืม
เนี่ยอย่างคุณอย่างคุณสุภัตตาเนี่ยถ้าเขาอธิบายบอกมาได้ว่าหนึ่งมาจากไหนเนี่ยเขาได้คะแนนแล้วเนี่ยเธอรู้ไหมเขาตอบมาจนว่าอะไร
ลืม
เดาค่ะหนูจะเดาหนึ่งสองสามค่ะ <laughs> มันเลิศตรงนี้คุณสุภัตราพรหมประสิทธิ์ เปิดไมค์มาคุณอีกรอบได้ไหมคะคุณสุภัตรา
ได้ค่ะ
เลิศ หนูเดาจริงไหมคะ หนูเดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเลิศตรงนี้แล้วเดามันถูกด้วยนะคะ เอาเดี๋ยวบวกก่อนเดี๋ยวบวกให้คุณ กัญญาวัฒน์ก่อนนะคะ คุณกัญญาวัฒน์คิดไวมากเลยนะคะ แต่คุณกัญญาวัฒน์คุณยังไม่ได้ส่ง คุณกัญญาวัฒน์คือคนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะหนูส่งไปในส่วนตัวค่ะอาจารย์งานแรก
จริงเหรอ
ค่ะอาจารย์ <laughs> หนูส่งไม่ทัน หนูออกไปธุระด้วยในไลน์ส่วนตัวค่ะ
หนูส่งใน อ๋ออ๋ออ๋อคุณยังไม่ได้เช็คให้ใช่ป่ะ
ค่ะครูอ่านแล้วนะคะ
เออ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 แต่เมื่อคืนนะครูเปิดอ่านแต่ครูยังไม่ได้เอามาติ๊กแต่ครูเห็นแล้วมีคนส่งมา อ่ะเดี๋ยวบวกก่อนเดี๋ยวบวกไว้ก่อนเอาตัวใหญ่ๆเลยนะคะ เออ อ่ะนะคะกลับมา วันนี้ วันนี้เราจะเอาสมบัติต่างๆที่เราได้ร่ำเรียนไปเมื่อวานนี้ เดี๋ยวลองมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในโจทย์กันเพราะข้อสอบจะออกแบบนี้ นะคะ อ่ะมาดู ทำไมกัญญาวัฒน์ถึงคิดได้ ได้หนึ่ง หนูมาดูวิธีการนะคะ อันนี้เข้ามายัง ตามเพื่อนเข้ามานะคะ คุณกัญญาวัฒน์บอกว่าง่วงแล้วเหรอ อ่ะตอนนี้ตื่นก่อนตื่นก่อนมา ดูดูข้อนี้จงหาผลลัพธ์ของตัวนี้ แน่นอนอย่างที่ครูบอกเนาะ ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมา มาดำเนินการกันอันดับแรกหนูดูก่อนข้างบนเนี่ยลูก มันอยู่ในรูปของการคูณหมดเลยเนาะ เห็นปะ ดังนั้นฐานเหมือนกันด้วย เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเพราะอยู่ในรูปของการคูณทำทีละขั้นตอน อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนไล่ไปฝั่งนี้ ข้างบนฐานเหมือนกันเรียบร้อยละ เอาศูนย์บวกห้า แล้วก็บวกด้วยลบสามตัวนี้ ส่วนด้านล่างข้างบนแบบนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ อ่ะหรือคิดไปเลยก็ได้นะคะ ห้าบวกลบสามดูดูดิ ห้าเป็นบวกนะอีลบสามเนี่ยเป็นลบ เรามีอยู่ห้าลบออกไปสามเหลือ สอง ตอนนั้นตรงนี้เป็นสอง ข้างบนเราจะได้สองกำลังสองเรียบร้อยละ มาต่อ ด้านล่าง อาจารย์ด้านล่างทำไมฐานไม่เห็นเหมือนเลยคะตัวนี้มีลบแต่ตัวนี้ไม่เห็นมีลบ หนูมองภาพต่อ เรามีตัวนี้ ข้อสังเกตนี้หนูเห็นปะ หนูมองกลับไปนะ เวลา เวลาอีลบตัวเนี้ย แล้วมันเป็นเลขชี้กำลังที่มันเป็นเลขคู่ หนูมองภาพ ถ้ามันเป็นเลขคู่ปุ๊บ ไอ้ลบตัวเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อย่างเช่น ลบสองกำลังสองเนี่ยกับ กับสองกำลังสองเฉยๆเนี่ย หนูมองดูสิ อีมีลบกับไม่มีลบเนี่ย มันก็ล้วนแต่จะได้สี่ เพราะ อีลบเนี่ยมันพอมันจับคู่กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็นบวกดังนั้นถ้าโจทย์มีแบบนี้ แล้วอยากให้ตัวนี้มันติดลบหนูสามารถเติมได้ หรือตัวนี้เป็นลบอยู่หนูก็สามารถใส่บวกได้เลย ดังนั้นสรุปนะคะ เมื่อไหร่ที่เจอด้านในเนี่ย เป็นลบ หรือเจอเลขคู่ที่เป็นเลขชี้กำลังหนูสามารถเติมบวกหรือใส่ลบได้ตามสบายเพราะคำตอบมันเท่าเดิม มาดูกลับมาที่ตัวนี้ เนี่ยดังนั้นเนี่ยหนูดูเลย อาจารย์หนูต้องการสองเหมือนกันค่ะ อ๋ออันนี้กำลังเลขคู่ หนูก็เติมบวกได้ตามสบาย เอาลบออกไปเลยเติมบวกจบ ดังนั้น ฐานสองเหมือนกันละเอาหก บวกกับลบสี่ได้เลยลูก จำไว้นะคะเอาไปใช้ในข้อสอบ แล้วหกบวกด้วยลบสี่มีอยู่หก ลบออกไปสี่เหลือ เหลือสอง อาจารย์หนูมองภาพของหนูไวค่ะ สองกำลังสองเหมือนกันทั้งบนและล่างจริงๆตัดกันเลยแล้วเท่ากับหนึ่ง ครูอยากใช้นิยามที่ได้สอนไปเมื่อวานนี้ มันอยู่ในรูปของการหาร ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมา ลบในการหารเน้นย้ำนะคะ ฐานเหมือนในการหารเอาเลขชี้กำลังมา ลบ อ่ะใส่ไว้สองเป็นฐานเรียบร้อย ไอ้สองที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขียนไว้ แล้วก็ลบกับสองที่อยู่ด้านล่าง ขอเป็นสีแดงเนาะมันจะได้เหมือนกันนะคะ แล้ว สองลบสองเป็นศูนย์ เรามีนิยามหนึ่งไงลูก อะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ หนึ่งจบ ดังนั้นก้อนใหญ่ๆเนี่ยเห็นปะ ตอบหนึ่ง เรียบร้อยตัวนี้เป็นตัววิธีที่เขาแสดงออกมาให้เห็นอ่ะใครจะแคปก็แคปนะคะเดี๋ยวออกข้อสอบด้วย เห็นไหม เห็นไหมลูกว่าไอ้ลบตัวนี้มันจะหายไปเห็นปะ เพราะมันเป็นเลขคู่กำลังไอ้เลขชี้กำลังเนี่ยเป็นเลขคู่ในเลขคู่หนูสามารถจะเติมลบหรือเติมบวกได้ตามสบาย สมมุติ สมมุติไอ้ตัวเนี้ย เป็นลบหมดเลยแต่บังเอิญตัวนี้เป็นบวก ตรงเนี้ยหนูเปลี่ยนให้เป็นลบก็ได้ ให้มันแมทช์กับฐานตัวอื่นๆนะคะ เรียบร้อย อันนี้คือโจทย์แรก ที่หนูจะเห็นในการแก้ปัญหาเนาะอ้าวถัดมา เจอแบบนี้บ้าง เจอแบบนี้บ้าง ลองดูไหม มีใครจะลองทำไหมแต่มีบวกคะแนนอ่ะให้เวลาไม่เกินห้านาที ใครได้คำตอบพิมพ์ไว้ตัวเดียว อย่าเดานะถ้าใครเดาเดี๋ยวครูถามด้วยนะว่ามายังไงนะคะ <laughs> อ่ะให้เวลาไม่เกินห้านาทีคิดตัวนี้มาได้เท่าไหร่ ตัวนี้ใบ้นิดนึงคำตอบมันจะต้องติดตัวแปรนิดนึง มาเริ่ม เออคุณกัญญาวัฒน์ระหว่างที่เพื่อนทำนี่ครูขอถามเพิ่มได้ไหมมันจะเป็นการขัดจังหวะหนูปะหนูได้ไปแล้วหนูไม่ต้องทำ
คะ
หนูพิมพ์เข้ามายังไงให้มันเป็นกำลังได้อะ
หนูกดที่ตัวเลขค้างไว้อะค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ในแป้นนะคะ
จริงเหรอ
มันจะขึ้นใช่ค่ะ
สมมุติหนูกดเลขสองที่เป็นฐานเนาะ
ค่ะ
แล้วแล้วหนูก็อยากได้กำลังทำไงกดเลขสามค้างเหรอ
ค่ะกดค้างไว้มันจะขึ้นให้ค่ะ มันจะมีถ้าสมมติว่าเป็นเลขสองก็จะมีมีสองกำลังสองก็สองส่วนสามสองส่วนห้าอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเป็นเฉพาะฟังก์ชันในโทรศัพท์หนูหรือเปล่าทำไมครูกดไม่ได้อะลูก
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ของหนูก็กดได้นะคะอาจารย์
จริงเหรอคุณอริสาหนูหนูใช้โทรศัพท์อะไรอ่ะ
หนูใช้ Oppo
Oppo ค่ะ
คุณอริสาใช้ Oppo ไหม
Oppo เหมือนกันค่ะ
ขอขอโทษคุณทิพาพร หนึ่งมา คุณทิพาพรตอบเลยเหรอหนึ่งเลยเหรอ มีใครไม่ได้ใช้ Oppo แล้วสามารถกดกำลังได้ไหม
หนูกดได้ค่ะจารย์
หนูหนูใช้อะไรคะที่จะมา
หัวเว่ยค่ะ
โลด คุณลองสิ กดค้างใช่ไหม เดี๋ยวคุณจะลองพิมพ์ไปในกลุ่ม ถ้าพิมพ์ในไลน์ได้ไหมหนูลองกดมาได้ไหม คุณคุณสุดคุณคุณคุณลองกดให้หน่อยในไลน์ในกลุ่มแมทสองศูนย์หนึ่งอ่ะ เธอแล้วหนูกดยังไงกันนะคุณไม่เห็นมันขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยใครอ่ะกัญญาวัฒน์เหรอ คุณกัญญาวัฒน์ มันมันจะเป็นยังไงตัวเล็กๆทำไมครูพิมพ์ไม่ได้อ่ะ
อาจารย์ต้องกดเลขก่อนครับ
กดเลขก่อนเหรอครับอ่ะสมมติ สมมติครูอยากกดสี่กำลังสองคุณต้องกดเลขสี่เฉยๆใช่ไหมหนึ่งครั้งใช่ไหม
กดสี่เฉยๆก่อนครับ
โอเคครับทำไงต่อ
แล้วต่อจากนั้นก็กดสองค้างครับ
กดสองครั้ง แล้วยังไงอ่ะ ครูไม่สามารถทำได้จริงๆนะเธอ <laughs> ครูกดไม่ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวครูจะพิมพ์ให้ดู หนูเห็นหน้าจอที่ขึ้นอยู่ใช่ไหม ข้อความในนี้นะ เห็นปะ อ่ะทำยังไง กดสองอ่ะ อ่ะสมมติครูกดสี่แล้วครูอยากได้กำลังสอง ครูกดสองครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กดค้างแล้วอ่ะ
อาจารย์ปล่อยเลยค่ะ
แล้วก็ปล่อยไม่ได้เห็นไหม มันแกงครูอ่ะ
มันน่าจะมีแค่ของ Android หรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ไหมคะ หรออ่ะเดี๋ยวครูจะลองไปกดโทรศัพท์คนอื่นดูเนาะ เอาแล้วแล้วคือ iOS อ่ะเขาเขาจะไม่มีแบบฟังก์ชันรองรับให้กดกำลังเลยหรอ เนี่ยเหมือนแบบเห็นไหมคุณพันกรเขากดมาแบบมาบัฟ แล้วครูกดไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร อ่ะข้อนี้มีใครตอบได้ไหมคะ มีใครตอบได้ไหม เฉลยเลยนะ สามกำลังสี่ n ให้คุณกัญญาวัฒน์อีก คิดว่าคนอื่นจะมาทำได้ให้คุณกัญญาวัฒน์เข้าไปอีก คุณกัญญาวัฒน์ทำเองมาเนี่ย
ทำเองครับ
เลิศว่ะ อ่ะทำไมคุณกัญญาวัฒน์ได้สามกำลังสี่ n มาดูมาดู ดูดูนี่นะ อ่ะเดี๋ยวครูไปเขียนฝั่งนี้ดีกว่า เนาะ หนูมองตัวนี้นะคะ อยู่ในรูปของการหาร หนูจำภาพนี้ไว้นะมันอยู่ในรูปของการหาร กับตัวเนี้ย มันก็อยู่ในรูปของการหารเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วครูเวลาแก้โจทย์ในเรื่องของเลขยกกำลังเนี่ยครูเจอในรูปของการหารครูจะชอบจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้มันจะได้แบบตัดกันง่ายขึ้นเนาะมันจะได้ไม่สับสนดังนั้น เดี๋ยวโจทย์ตัวนี้ครูจะเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ นะคะ เรื่องนี้ง่าย เออ สาม เอ็น ไม่ชัด อ้าวแบบนี้ นะคะ ก็จะเหลือแบบนี้เนาะต่อนะ อาจารย์หนูเห็นเลยสามกำลังศูนย์เนี่ย อะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้กำลังศูนย์มันมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นตัวนี้ครูขอตัดไว้แล้ววงเล็บบอกว่ามันคือหนึ่งแล้วหนึ่งคูณอะไรมันก็ได้ตัวเดิมเนาะดังนั้นตัวนี้ครูก็ไม่เขียนละนะคะ ถัดมา ไอตัวบนเนี่ยหนูเห็นปะชัดๆเลย ฐานเหมือนกันก็รวบเป็นตัวเดียวด้านบนจะเป็น ห้า เอ็น บวก สอง เอ็น ถ้าไม่บวก ก็อยู่ในรูปการคูณฐานเหมือนกันอยู่ในรูปการคูณนำมาบวก เรียบร้อยนะคะด้านบนตัวด้านล่างเหลือแค่อะไรเหลือแค่สาม กำลัง สาม เอ็น คิดเลขต่อด้านบน ห้า เอ็น บวก สอง เอ็น หนูดูดิอันนี้มีห้า ห้า เอ็น n เป็นตัวแปรที่เก็บไว้ก่อนมีอยู่ ห้า เอ็น บวกเข้าไปอีก สอง เอ็น เป็น เจ็ด สามกำลัง เจ็ด เอ็น การบวกลบเลขที่มีสัมประสิทธิ์แล้วก็ตัวแปรด้วยเนี่ย ได้นะคะทบทวนนะ ถัดมา ข้างล่างสามจุกำลัง สาม เอ็น มาเขียน สามกำลัง สาม เอ็น เดี๋ยวครูใส่ตรงนี้จะได้ไม่งงเนาะขั้นไว้อะ จะเหลือแค่นี้ละ แล้วมองภาพในกรอบสีแดงนะคะ เฮ้ยฐานเหมือนกันอีกแล้ว อยู่ในรูปของการหาร เอา สาม เอ็น ตัวนี้ขึ้นมาแล้วติดลบ เขียนออกมานะคะ สาม เจ็ด เอ็น เหมือนเดิมเนาะแล้วลบด้วย สาม เอ็น เจ็ด เอ็น ลบ สาม เอ็น เจ็ดลบสามเหลือ เหลือสี่แล้วก็ใส่ n จบ ได้เท่ากันปะเห็นปะ สรุปแล้ว ตัวใหญ่ๆแบบนี้ตอบสามกำลัง สี่ เอ็น เรียบร้อยในลักษณะแบบนี้ภาพรวม เนาะ นะคะ เรียบร้อยเนาะ อ่ะ ไปดูจุดเน้นกันว่าเขาเน้นอะไรอยากให้เราเห็นอะไร เขาบอกว่า จำนวนใดๆที่ยกกำลังศูนย์ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็อย่างที่ครูบอกลูก สองกำลังศูนย์ หนึ่งร้อยกำลังศูนย์ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง อันนี้ต้องรู้นะคะยกเว้นศูนย์ตัวเดียวศูนย์กำลังศูนย์ตัวนี้ไม่นิยามเนาะ เมื่อจำนวนใดๆบนโลกนี้ ที่เลขชี้กำลังติดลบ จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน จำนวนนั้นยกกำลัง n หมายความว่า สมมติสองกำลังลบสาม ก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง สามแค่นี้ที่เขากำลังจะบอกในข้อสอง จุดเน้นนะคะ ส่วนอันที่สามเขาบอกว่าเลขยกกำลังที่มีเลขฐานเท่ากัน แล้วเลขฐานไม่เท่ากับศูนย์ คูณกันแล้วนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ง่ายๆสองกำลังสาม คูณสองกำลังเจ็ด ก็ก็แค่เอามารวบ แล้วก็บวกกันด้านบนเลขชี้กำลังง่ายๆคำที่เขาจะพูดอะแปลภาษาไทยเป็นแค่นี้ <laughs> นะคะ ข้อสี่พูดถึงการคูณไปแล้วก็การหาร ก็เหมือนกัน สองกำลังเจ็ดส่วนได้สองกำลังสาม ก็แค่เอาไปลบ จบ เนาะในสิ่งที่เขาอยากจะพูดนะคะ วันนี้ ในสามสิบนาทีนี้ เดี๋ยวครูจะส่ง ส่งหน้านี้เป็น พี ดี เอฟ ใครที่สามารถโหลดใส่ iPad หรือใส่แท็บเล็ตหรือใส่อะไรก็แล้วแต่จะจะปริ้นออกมาก็ได้ ใครที่เขียนในอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆหนูก็เขียนเติมแล้วหนูก็ส่งรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะหรือใครอยากจะไปเขียนโจทย์ออกมาแบบชัดๆแบบนี้ หนูเขียนเองได้ค่ะอาจารย์ได้หนูก็เขียนออกมา ไม่ต้องใส่ตารางก็ได้เขียนโจทย์ข้อหนึ่งถึงข้อเก้าแล้วก็เท่ากับ แล้วก็ตอบมาได้เลย เนาะ นะคะวันนี้ วันนี้ให้ทำเก้าข้อนี้ส่งภายในคลาสเนี้ยมีเวลาสามสิบห้านาทีโอ้โหง่ายมากนะเธอเนี่ย ไม่ได้มีอะไรซ้อนเลย เนาะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าครูจะพาไปลุยในโจทย์นี้กัน แล้วก็สัญญากรวิทยาศาสตร์ที่เราได้รับรู้กันในตอนม หนึ่งเนาะเดี๋ยวครูทวนให้ในครั้งนี้ด้วยซึ่งมันมันเกี่ยวข้องกับเลขยกกำลัง เนาะ แล้วก็ทำต่างๆตัวนี้ ให้อยู่ในสัญญากร อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากันวันนี้โจทย์เก้าข้อนี้ทบทวนก่อน ง่ายนิดเดียวนะคะอ่ะใครจะแคปก็แคปเดี๋ยวครูจะส่งเป็น พี ดี เอฟ ให้อีกครั้งหนึ่ง เนาะ โอเคนะคะในคลาสนี้มีใครสอบถามอะไรไหมจะได้ให้ออกไปทำแอสไซน์กันเลย มีไหมคะ